มีคนถามว่ามีเงินประมาณล้านนิดๆซื้ออะไรดี
อืม
พิมพ์นิยม
อืม
เข้าออกง่ายกับนาฬิกาที่คุ้มค่า
แล้วยังไงคุ้มกว่ายังไง
เอ้าถ้าเรามองโรเล็กเนี่ยมันขึ้นจาก price list ขึ้นมา 2 เท่า
อ่าฮะ
นาฬิกาก็มีความเสี่ยงนี่แต่ของผมเนี่ยร่วงจาก
อ๋อ
price list ลงไปครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
<laughs> ตัวนี้เป็นคู่เปรียบเทียบที่น่าสนใจ เพราะว่าเป็นนาฬิกาที่ฟังก์ชัน chronograph เหมือนกัน
แต่ว่า look นี่ต่างคนละมุมเลยนะ
มีคนถามว่ามีเงินประมาณล้านนิดๆซื้ออะไรดี
อืม
มันมี 2 มุม มุมหนึ่งก็คือเราซื้อนาฬิกาที่พิมพ์นิยม
อืม
เข้าออกง่าย
อ่า
นะครับ ก็มีอาจจะมี return ที่สูงกับนาฬิกาที่คุ้มค่า
อืมคุ้มค่าด้านวัสดุด้านอะไรอย่างงี้
มันจะคุ้มค่ายังไง เดี๋ยวมาเฉลยกันในเทป
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวจะได้ตื่นเต้นไง
เอามากล้ามาเทียบได้ยังไงมา
ตื่นเต้นไง ก็เริ่มจากแค่เริ่มก็เฉลยแล้วมั้ง <laughs>
ผมเริ่มก่อน ผม rolexdaytona Panda
ของพี่ code 1159 รหัส 26393 OR
โอ้โห พี่ก้าวโค้ดมาเทียบเหรอ
เป็นไง เอ้ยมันมีบางมุม
อ๋อก็มีอ๋อก็มีบางมุมมา
ที่ค่อนข้างดีเลยแหละ
ผมขอเปิดก่อนเลยได้ไหมราคา
อ่ะ
shop ของผมนะ 546,000
ราคา shop ของผมอยู่ที่1.8 ล้าน something ครับ1.8 ล้าน x
ไอ้นี่คือหัวเทปที่เราเปิดว่าราคา resale พอกันนี่คือ
1.1
<laughs> ทั้งสองตัวตอนนี้ราคาพอๆกันประมาณ 1.1 ล้านบาท
1.1 ล้าน ใช่ 1.1 ล้าน ครับ
แต่ตัวหนึ่งมาจาก 546,000 ตัวหนึ่งมาจากเท่าไหร่นะ
ใช่ 1.8 ล้าน
แล้วยังไงคุ้มกว่ายังไง
เอ้าถ้าเรามองโรเล็กเนี่ยเราก็มองว่ามันขึ้นจาก price list ขึ้นมา 2 เท่า
อ่าฮะ
นาฬิกาก็มีความเสี่ยงนี่แต่ของผมเนี่ยร่วงจาก
อ๋อ
price list ลงไปครึ่งหนึ่ง
อ๋อ <laughs> คือคุ้มค่าที่ถ้าคุณไปซื้อจากช็อปอะคุณจ่าย1.8 ล้านนะแต่ถ้าคุณมาซื้อตอนนี้
ถูกต้อง ซื้อ resale 1.1 ล้านเป็นไง
อ๋อคนนี้เขาพลิกมุมสุดยอดเลยนะ
เอาเอ้ยเราบางครั้งเราต้องมองแตกต่างจากคนอื่น
เฮ้ย มีเพราะว่ามีคนเยอะมากที่ชอบซื้อของจากช็อป
ไม่นิวลองคิดดิ ถ้าวันนี้เกิดพี่ชอบนาฬิกา dress watch อะ code 1159 ในราคา 1.1 ถูกกว่า shop 7-8 แสนนี่ตอบโจทย์สุด
ใช่
ๆ เลยนะ
ใช่เพราะว่าที่ผมบอกไงว่ามีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาชอบซื้อของจากช็อปเท่านั้นวันหนึ่งถ้าเขามารู้จักพี่ต้นบอกเอ้ยไว้ใจได้อะไรอย่างเงี้ยขอลองซื้อกับพี่ต้นเขาซื้อเรือนเดียวกันในราคา1.1
เขาเบื่อละ
ล้าน
ถูกกว่าเยอะ
อ๋อนี่คือมุมที่จะบอกใช่ไหม
เอาก็แถม GMT เรือนนึงอะถ้าเทียบจาก shop อะ
เออ เยอะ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 ถ้าลูกค้ากลุ่มนี้ตอบโจทย์มาก
สุดๆเฮ้ย
เฮ้ยผมไม่เคยคิดถึงมุมนี้เลยเนี่ย
มันก็ต้องมีกันบ้าง
พี่ไปขุดมาจากไหนเนี่ย
พี่เป็นพ่อค้านาฬิกาครับ
โอ้ยโอ้โหเอาเราเสนอมุมดีๆให้ลูกค้ามองเห็น
เราเสนอมุมดีๆที่ลูกค้าครับ
มาเปรียบเทียบเลย battle มาเลย
ขิงที่สองเลยปะวัสดุของนิวเป็นอะไร
มา โอ้ ครับ <laughs> steel กับ bezel เป็นเซรามิกครับ
ของผมเป็น rose gold หรือว่าเป็น pink gold หรือว่าเป็น white gold นะครับ รุ่นนี้
อื
นี่เป็นไง
ม
เป็นไง สาย
สายของผมก็เป็น steel ผมแข็งแรง
ของผมเป็นหนังจระเข้ครับนี่ปั๊มลายนะครับ
ครับ
ที่จะเห็นเป็นมันจะเหมือนลายสายผ้าแต่จริงๆไม่ใช่ มันเป็นสายหนัง
เฮ้ยคุณทำร้ายสัตว์อ่ะ
ปั๊มลาย เฮ้ย เราอย่ามาคุยเรื่องนี้ได้เปล่า เราดูแย่เลย แต่มันเป็น dress watch ที่ค่อนข้างสวยครับ ฟังก์ชัน
ก็มี
เป็น chronograph ทั้งคู่นะครับ
chronograph เหมือนกัน
แต่โค้ดมีวันที่นะครับ <laughs> Rolex ไม่มี
เนี่ยเป็นจุดเดียวเลยของ Daytona ที่
ประหลาดใช่ไหม
คนแบบ เอ้ยทำไมถึงแบบ
ไม่ใส่วันที่
ใส่อีกนิดเดียวก็คือครบทุกอย่างแล้ว
พี่เข้าใจว่ามันหนาแล้ว เขาอาจจะไม่อยากทำให้มันหนากว่านี้ เพราะว่าสังเกตดีๆ ขอบองศาของ bezel ของ Daytona ครับ มันหักลง ถ้าเทียบกับขอบ Submariner กับ GMT พี่เข้าใจว่าเขาต้องการทำให้มันพยายามทำให้มันบางละ
Bezel มันจะเฉียงลงเยอะหน่อย
เฉียงลงเฉียงลงครับอันนี้ Daytona
ทำให้ดูไม่หนา
ใช่ แล้วก็เลยไม่ใส่วันที่ใส่ไม่ได้ ขอบเป็น tachymeter เหมือนกัน ใกล้เคียงกันคล้ายๆกัน
แต่ของโค้ดอะจะฝังอยู่ในตัวเรือนเลย
ถูก
จะดูหรูหรากว่าหน่อยคือนาฬิกาคล้ายกันฟังก์ชันคล้ายกันแต่ character อะ
คนละเรื่องเลย
คนละแบบเลย
คนละเรื่องเลย เพราะเราเทปนี้อย่างที่ย้ำอะครับ เราเทียบจากราคา resale 1.1 เราเลยเอามาเทียบกันให้ดูคู่นี้
ทำไมเราไม่เทียบแต่ราคาออกช็อปมั่งอะ
น้ำตาก็ไหลสิครับ อะไรจะมาชนะ Daytona ล่ะครับ ของ 400,000 ไปล้านกว่าบาท แทบจะไม่มีเลยนะในตลาดน่าจะเป็นปรากฏการณ์ของ Daytona นี่แหละ
แล้ว Daytona ทำแบบนี้ได้มาตลอดนะ
ใช่ใช่แน่นตลอด ก็ข้ามข้ามข้ามเราคุยแค่นี้ฝาห
<laughs> โอเค
ลังของโค้ด 1159 เป็นเปลือย
โอ้
ของคุณแล้วครับ
ฝรั่งผมแข็งแรงผมเป็น steel
<laughs> ทึบตลอด
ใช่ Rolex อะที่ผ่านมาก็จะทำฝาหลังทึบมาตลอด
ใช่ ของผมก็สวยทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ นี่
ใครก็จะไปถอดดูข้างหลัง
เป็นไง เฮ้ย เราก็มีช่วงระยะเวลาที่เราชื่นชมนาฬิกา
ตอนถอดวางใช่ไหม
ใช่
ถอดวางเห็น
ขนาดของโค้ดเป็นพิมพ์นิยม
ขนาด
41 มิล ของ Daytona
เดโทนาก็อย่างที่พี่ต้นบอกมันเป็นเรื่องความบางเขาไม่ได้ขยายไซส์เขาจะ40 มิล
อนาคตไม่แน่ แต่มันก็เพิ่ง discon ไปมันยัง 40 เหมือนเดิม
ใช่40เหมือนเดิมทั้งที่ตัวอื่นเริ่มขยับใน41แล้วแต่เดโทนาไม่ขยับ
ใช่ใช่ ความหนา
ความหนา
จริง ๆ มันหนาใกล้เคียงกันมากเท่าที่เราเห็นนะครับในชาร์ตก็คือของโค้ด
ใกล้เคียง
12.6 มิล
12.6 ของ Daytona นี่ 12.4 จริงๆคือพอเลย
พอๆกันพอๆกันมาเรื่องดำน้ำบ้าง
พอกันเลย
ก็โค้ดนี่ประมาณ 30 เมตรเองครับ <laughs> เสียงอ่อย
เตรียมขำเลย30 เมตรนี่คือมาตรฐานแต่คือมาตรฐานเริ่มต้นเลยนะ30 เมตรแต่ว่าเขา
มาตรฐานแม่งทำได้มาตรฐาน ใช่
character เขาไม่ใช่นาฬิกาสปอร์ตอยู่แล้วใครจะเอาสายหนังไปดำน้ำใช่ใช่
ไปดำน้ำใช่ไหม มันก็ลงไปปุ๊บก็โดนไป10,000 กว่าบาทแล้ว
เพียงแต่ว่าเขาสามารถกันน้ำได้ตามมาตรฐานเขาเลยเคลมว่า30
<laughs> ค่าสาย
เมตรซึ่ง Daytona 100 เมตรครับเบาๆถึงจะเป็นนาฬิกาจับเวลา
น้ำตาไหล น้ำตาไหล
แต่ตกน้ำก็ลงไปงมได้
อันนี้ตกน้ำสายก็เปื่อย <laughs> โค้ด
<laughs> อย่าไปตกสิ
ก็มันเป็น dress watch ครับอย่างที่บอกส่วนตัว
ครับ
Daytona เป็นสปอร์ตนะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ปีผลิต
อ่ะปีผลิต
โค้ดจะค่อนข้างใหม่ เริ่มผลิตในปี 20 เร็วๆนี้
20 ส่วน Daytona ขอบเซรามิกเนี่ยมันมาแทน steel ก็เป็นช่วงรอยต่อปี 15 แล้วพอ steel เป็นเซรามิกเนี่ยก็ 16 16 ขึ้นมา
จริงๆก็ไม่ต่างกันมาก
อือฮึ
ถือว่าเป็นนาฬิกาในช่วงยุคใหม่ทั้งคู่
ใช่
ครับคราวนี้มาเทียบจุดอื่นต่อ
อืม
ส่วนตัวแล้วโค้ดเนี่ยถึงจะเป็น dress watch แต่เป็นนาฬิกาที่ใส่ง่ายแต่งตัวง่ายนะครับแล้วก็ดูหรูนะครับ
อืม ใช่ใช่อันนี้จะดูหรูกว่า
แต่ Daytona เนี่ยจะเป็นสปอร์ตแต่มันเป็นตัวท็อปแล้วก็เป็นพิมพ์นิยมของโรเล็ก
ใช่ภาพลักษณ์อะดูหรูหราเหมือนกันนะในแบบของโรเล็ก
ก็ดูหรูหราเหมือนกัน ใช่ใช่
ในแบบของโรเล็ก
ก็ดีเหมือนกัน
ซึ่งพอขอบเซรามิกดำตัดกับหน้าขาวที่วง chronograph เป็นสีดำอะ
ใช่เราก็เลยเรียกมันว่าแพนด้า
อันเนี้ยมันก็ ใช่
ที่มาจากสวิต
แพนด้าไม่ได้มาจากจีนแล้วเหรอ
ไม่ได้มาจากจีน
อันนี้แพนด้ามาจากสวิต
เป็นแพนด้าที่มาจากสวิตพูด
ก็คือหรูหรา
ถึงเรื่องแพนด้าเนี่ยแพนด้าเนี่ยกลายเป็นชื่อและเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นของที่แบบต้องแพงนะ
ต้องแพงต้องแพง
นี่เพิ่งไปฮ่องกงกลับมาก็ไนกี้แพนด้าก็ป้าย 3,000 กว่าบาท
อ่าฮะ
resale ที่ไทย10,000 กว่าบาท
อืม
นี่ขนาดไนกี้นะแต่รุ่นแพนด้าอะไรที่เป็นแพนด้านี่เรารู้สึกว่าราคามันจะ up ขึ้นเท่าตัว
อืมสีมันตัดกันลงตัวด้วยในทุกๆอย่างขาวดำพอสลับสีใช่
ใช่ไหมใส่ง่ายโค้ดก็จะ rose gold หรือ white gold หน้าน้ำเงินก็จะมีสีสันนิดนึง
ถ้าไม่ได้เทียบเรื่องราคาเป็นหลักเอาแค่ว่าเราจ่ายเงินเท่าเนี้ยงบเราเท่าเนี้ยก็เลือกตามแบบที่ตัวเองชอบได้เลยจริงๆมันงบเท่ากันมันเลือกได้
ใช่อย่างที่บอกครับโค้ดมันเป็นเรื่องของความคุ้มค่ามา point สุดท้ายก่อนที่เราจะปิดเทปนี้ก็เรื่องเดิมว่าในมุมของความคุ้มค่าเนี่ยผมว่าโค้ดเนี่ยกิน
อือฮึ อืม
แต่ถ้าในมุมของการลงทุนน่ะก็ต้องยอมเขาละ
อืมเดโทนาเพราะว่าที่ผ่านมาเดโทนาไม่เคยราคาลงเลยนะวันที่นาฬิการาคาตกอะเดโทนาจะลงช้ามาก
สูง resale สูงสุดของ Daytona อยู่ที่เกือบเกือบ2 ล้าน
อืม
จากนาฬิกา 400,000 กว่าบาทนะครับซึ่ง
ใช่ห้าแสนห้าแสนกว่า
500,000 กว่าซึ่งประมาณ4 เท่าถือว่าเป็น
เยอะมาก
เยอะมากเพราะว่าเป็นตัวเดียวของ Rolex ที่ทำได้
อืม
คือมากกว่า list 4 เท่า
แล้วคือตอนที่นาฬิกาขึ้นอ่ะไม่ว่าคุณจะวางราคาไหนอ่ะก็มีคนซื้อ
ถูก
คนจะไม่แบบไม่คิดมากเลย
ส่วนโค้ดเนี่ยไม่เคยชนะ list เลย
คนก็จะคิด คิดคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก
<laughs> ยังไม่เคยชนะ list เลยโค้ดจริงๆต้องมองคนละมุม
อ่ะต้องมองคนละมุมถูก
ต้องมองคนละมุมสำหรับ 2เรือนนี้คือถ้ามองเรื่องการลงทุนเนี่ยยังไงคงสู้ Rolex Daytona ไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าบอกว่าฉันจ่ายเงินเท่านี้ฉันได้ทองก็
เป็นอีกมุมหนึ่ง
เป็นอีกมุมหนึ่ง
แทนที่เราจะแบบซื้อจากช็อปเราออกมาซื้อ resale ได้ถูกกว่าซึ่งนาฬิกาที่เป็นแบรนด์นิยมทำอย่างนี้ได้น้อยนะ
น้อยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะตัวเปรียบเทียบอันนี้ครับมันเหมือนจะเราอยากเปรียบเทียบให้ชัดเราเลยเอา Daytona Panda มาเทียบให้ดูมันมี
อืม
Rolex ที่เป็น rose gold สายยางเงี้ยก็เอามาเทียบได้
อืม มีใช่
แต่ว่าอันนี้ชัดกว่า
อืมเพราะว่าเห็นทางขึ้นกับเห็นทางลงแล้ว
เห็นกันชัดๆเลย เห็นชัดๆเลยเห็นชัดๆเลย
มา compare กันที่ราคา
ใช่ก็เหมือนเดิมครับอยากได้ไม่ว่าจะเป็นโค้ด 1159 หรือว่า Daytona Panda ก็ Watch Mania Thailand ครับ
โอ้โหอันนี้คือเหมือนเดิมคือเหมือนเดิมขายเหมือนเดิมไปได้แล้วปิดหน้า battle โอ
ขายของ ขายของ ขายของเหมือนเดิม
้
เอาจริงละก็คืออยากรู้เรือนไหนเทียบเรือนไหนหรือมีคำถามว่ามีนาฬิกาของเรือนนี้ซื้ออะไรดีหรือมีงบประมาณเท่านี้ซื้ออะไรดีก็ inbox หรือโทรมาคุยกับผมได้
อ่าฮะ อ่า อืม ได้เลย
ซึ่งจริงๆอ่ะไม่ต้องเกรงใจเพราะว่าปกติก็ตอบเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าเราก็อยากขายอยู่แล้วใช่ไหมพี่ต้น
ใช่ แต่เราก็จะเขินๆนิดนึงเวลาเชื่อไหมครับว่าปกติโทรมาผมไม่ค่อยเชียร์ของตัวเองเลยนะแต่เวลาออกเทปเนี้ยกล้าเชียร์ นะครับไม่รู้ว่าคนดูเยอะกว่ามั้ง <laughs> ก็เลยขายของแม่งเลย
พูดทีเดียวไปถึงหลายคนใช่ไหม
ใช่ใช่หน้าด้านทีเดียวไง
โอเค
วันนี้ก็ประมาณนี้เรายังอยู่ที่เดิม Daisy May Home Cafe ชื่อยาวมาก
นี่ถ่ายมา4เทปแล้วยังพูดชื่อร้านเขาตะกุกตะกักอยู่เลยนะเราต้องคืนสปอนเซอร์เขาไหมอย่างเงี้ย
ไม่หรอกเขาก็รักเราแหละแหมเขาก็อุตส่าห์สปอนเซอร์ให้เรามาถ่ายนะครับ ก็อาหารอร่อยนะครับเป็น homey แล้วก็ของหวานอร่อยเค้กอร่อยมาก
อร่อยจริงครับ
นะครับก็มาง่ายมีที่จอดรถนะครับอยู่ในซอยเอกมัย 22 นะครับก็ฝากร้านนะครับ Watch Mania ด้วยไม่ใช่ <laughs> ฝากร้าน Daisy May Home Cafe ด้วยนะครับก็ค่อนข้างดีเลยแหละอาหารอร่อยราคาดีนะครับมาง่ายครับวันนี้ก็ลาเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ